สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดเพื่อที่จะส่งมอบงานให้กับ ลูกค้าหรือเจ้าของบ้านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าของบ้านผู้ใจดีที่ไว้ใจทีมงานนะฮะให้มาดูแลในการทำบ้านและก็ทำความสะอาดรีโนเวทบ้านใหม่ เกือบระยะเวลาสองเดือนนะฮะทุกท่านก็ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอให้เจ้าของบ้าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ก็คือทีมแม่บ้านนะฮะทุกท่านที่ เข้ามาเก็บงานรอบสุดท้าย ก่อนที่จะทำการส่งงานนะครับเบื้องต้นผมก็จะให้ดู การทำงานนะฮะสุดท้ายนะคุณปุ้ยก็จะเป็น หน่วย ทำความสะอาดนะฮะเก็บทำความสะอาดบ้านนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการทำงานนะครับทุกท่าน อารมณ์ดีสนุกสนานกันนะครับ วันนี้จะเป็นการทำงานวันสุดท้ายของที่นี่นะครับ ก่อนจะทำการส่งมอบและก็ย้ายหน้างานต่อไปนะฮะทุกท่าน เชิญชมบรรยากาศไปเลยนะครับผม
ใครโทรมา ฮะ ใครโทรมาหามึง
ที่ทำอยู่นี่ก็คือการ นะครับยิงซิลิโคนอุดช่องอุดรูนะฮะ ตามขอบหน้าต่างเนาะนะครับ ให้ เก็บงานให้เนียบนะฮะทุกท่านก็จะเป็นการ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของการจะส่งงานนะครับ ก็ทาทรงทาสีทำความสะอาดแล้วก็ยิงซิลิโคนก็คือจบงานเนาะส่งงาน สำเร็จภารกิจนะฮะนี่ก็เป็นขั้นตอนท้ายๆเนาะนะครับของการ ทาสีทุกท่านนะครับ รีวิวบ้านที่ ทาสีเสร็จแล้วนะครับทุกท่าน ลุยกัน นี่คือบ้านที่ เราทำงานแล้วตอนนี้ส่งงานนะครับส่งงานเก็บนั่งร้านเก็บอะไรแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับล้างพื้นรอบๆ ให้งานแบบว่า นี่ครับผม บ้านสองชั้นนะครับทาสีภายนอกภายในภายในผม อ่าไม่เข้าไปนะเพราะว่าเราเช็ดทำความสะอาดและให้ แม่บ้านมาทำความสะอาดแล้วนะครับ งานมันก็ เหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันนะครับเอาภายนอกให้ดู เบื้องต้นก็ประมาณนี้ นะครับส่งงานแล้วนะครับ รอนะครับเจ้าของบ้าน นะครับบอกว่า สวยหรือ ว่ายังไงนะแต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าสวยนะครับสวย นะแต่เขาจะเช็ครายละเอียดตรวจจุดไหนจุดไหนอีกทีหนึ่งเผื่อมีจุดขาดตกบกพร่องที่เขายัง ให้เราแก้ไขนะฮะทุกท่าน ทีมงานบางส่วนก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถนะฮะเตรียมย้ายหน้างานนะครับ เพราะว่า งานเราก็มีหลายจุดเนาะนะครับงานก็โดดไปโดดมานะครับ นี่ แต่ว่าอันนี้นะฮะส่งแล้วทุกท่านส่งงานแล้ว นะครับ นี่ดูข้างหน้า สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะฮะเจ้าของบ้านผู้ใจดี ที่ใช้บริการพวกเราขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม